สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะมาชวนแปรรูปกล้วยน้ำว้ากันอีกแล้วนะคะ กับเมนูกล้วยหนึบหรือว่ากล้วยน้ำว้าอบนั่นเองค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ ใช้วัตถุดิบแค่อย่างเดียวค่ะ ก็ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกใหม่ประมาณนี้นะคะ แนะนำว่าอย่าใช้งอมมากนะคะ เดี๋ยวอบออกมาแล้วจะไม่สวยแล้วก็รสชาติที่ได้ก็จะหวานเกินค่ะ แต่สำหรับใครที่ชอบแบบหวานน้อยนะคะ สามารถใช้กล้วยน้ำว้าสุกห่ามได้เลยค่ะก็นำมาปอกเปลือกลอกเส้นใยออกให้หมดแล้วก็ผ่าออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันแบบนี้นะคะ สำหรับเมนูกล้วยหนึบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นที่นิยมในกลุ่มของคนรักสุขภาพหรือว่าคนทานคลีนนะคะ ตัวขนมของเราก็จะไม่ได้ถูกปรุงแต่งเติมรสเติมกลิ่นเติมแป้งหรือว่าเติมไขมันใดๆนะคะ ก็เอาไว้ทานเล่นเพลินๆหรือว่าทานยามหิวได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะผ่าหั่นเรียงใส่ตะแกรงให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเอาไปเข้าเครื่องอบกันค่ะ นี่นะคะ ก็เรียงให้เต็มแบบนี้เลยค่ะ สำหรับการอบเราจะนำมาอบด้วยเครื่องอบลมร้อนหรือว่าเครื่องอบผลไม้นั่นเองนะคะ ก็จะอบที่อุณหภูมิ หกสิบห้า องศาเซลเซียส ระยะเวลาประมาณ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงค่ะ ซึ่งระยะเวลาตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นกล้วยแล้วก็ปริมาณกล้วยในตู้อบนะคะ สำหรับเครื่องอบผลไม้รุ่นนี้นะคะ สามารถแยกการทำงานได้สองฝั่งค่ะตั้งเวลาได้นะคะ ตั้งอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สามสิบ องศาถึง เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ นี่นะคะ ก็เปิดเครื่องแล้วก็ตั้งเวลาไว้ค่ะ อบยาวๆไปเลยนะคะ และสำหรับใครที่จะทำไว้ทานเองนะคะ แต่ไม่มีเครื่องอบแบบนี้ก็สามารถนำไปตากแดดจนแห้งได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะใช้เครื่องอบผลไม้รุ่นเล็กๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ เครื่องละ ห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นค่ะค่ะ นี่นะคะ เราก็อบกล้วยจนแห้งได้ที่แล้วนะคะ ใช้เวลาทั้งหมดไป สิบหก ชั่วโมงค่ะ เพราะว่ากล้วยล็อตนี้เป็นกล้วยลูกใหญ่นะคะ ก็เลยทำให้ใช้ระยะเวลาในการอบนานค่ะ นี่นะคะ สีที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ สีเหลืองสวยน่าทานนะคะ ค่ะ ส่วนตัวก็นำมาจัดใส่กล่องแบบนี้นะคะ กล่องละ ห้าร้อย กรัมค่ะก็ขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ หรือว่าจะนำมาจัดใส่ถุงเล็กๆ ถุงละ ร้อย กรัม ถุงละ สามสิบห้า บาทก็ได้ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้เป็นไอเดียในการทำกินหรือทำขายดูนะคะ สำหรับรสชาติกล้วยหนึบของเราวันนี้ก็จะได้รสชาติที่หวานกำลังดีนะคะ ไม่หวานจนแสบคอค่ะ ตัวเนื้อกล้วยของเราก็จะมีความหนึบหนับนะคะ ทานเพลินมากๆเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่เป็นสายคลีนจริงๆนะคะ ไม่ทานหวานนะคะ ก็ให้เลือกเป็นกล้วยหามแทนนะคะแต่ความหนึบก็จะลดลงค่ะ ใครที่ที่บ้านมีกล้วยน้ำว้าเยอะๆนะคะ แล้วทานไม่ทันก็ฝากไปลองทำทานกันดูค่ะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ